พระเอกน่ารักวัยรุ่น ขอเพียงรางวัล ปรบมือ
20,000 บาทรับไปเลย
แล้วฉันจะหาเงินให้แกได้ยังไงถ้าไม่มีชุดอะ เอาของครูขึ้นมา เพชรมันบอกว่าไม่อ่อนรับมันมาเป็นนักมวยในค่ายนี้แล้ว
ฉันรับไอ้เพชรมันเป็นนักมวยที่นี่แล้วจะทำไมฮะ
ที่หนูไปต่อยมวยเนี่ยก็เพื่อจะเอาเงินมาไถ่บ้านของเราคืนคณะลิเกเพชรสำเริงบันเทิงศิลป์ของเราเนี่ยจะได้อยู่ต่อไปได้ไงพ่อ
ถ้าแกอยากเป็นนักมวย ก็ไม่ต้องเล่นลิเก ไม่ต้องกลับไปเหยียบที่บ้านฉันอีก
เราจะต้องทำทุกวิถีทางให้มันทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ อ๋อนั่นเป็นลิเกไม่ได้ต่อยได้
นั่นน่ะมันอิทธิบันเป็นลูกชายเมฆดำปล่อยคนตายไปแล้วหลายศพ
พวกเราเนี่ยเป็นลิเก ก็ต้องใช้ความเป็นลิเกให้เป็นประโยชน์ซิ
ลิเก
หมัดสั่ง
แล้วที่ฉันจะสักเนี่ยมันสักเป็นตัวอะไรจ๊ะ
ลักษณะนี้มันต้องมีอำนาจหน่อย มันต้องเป็นเสือ
แมว
ไม่ใช่
เสือสมิง